เอ้าอะไรของมึงเนี่ย เขี่ยให้เอ้า อันนี้คือหัวหน้าเผ่า สวัสดีครับผมพี่แจ็คนะครับจากช่อง A Life of Travel นะครับแล้ววันนี้ผมกำลังอยู่ที่วัดพิกุลทองนะครับซึ่งด้านหลังผมนั้นก็คือหลวงพ่อใหญ่นะฮะหรือชื่อ อย่างเป็นทางการที่เขาเรียกกันก็คือหลวงพ่อ
พระพุทธสุวรรณมงคลมหามุนี
นั่นแหละครับและวันนี้ที่ผมมา ผมไม่ได้มาสักการะแค่หลวงพ่อใหญ่ที่วัดพิกุลทองอย่างเดียวนะฮะซึ่งวันนี้ผมจะไปที่ตลาดย้อนยุคค่ายบางระจัน ซึ่งบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นตามผมมาเลยครับ ทุกคนก็ถึงตลาดย้อนยุคบางระจันแล้วนะครับ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เนี่ยนี่คือตลาดนะแต่วันนี้เงียบนะครับปิดหมดเลยเพราะวันนี้มันน่าจะไม่ใช่วันที่คน มาเที่ยวเท่าไหร่เนาะน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เสียดายอยู่เหมือนกัน นี่คือหลวงปู่ธรรมโชตินะครับ แห่งบ้านบางระจันซึ่งเป็น เกจิอาจารย์ ที่เป็นขวัญและกำลังใจของชาวบ้านบางระจันในยุคนั้นเนาะ ทัพพม่า ทำการโจมตีบ้านบางระจันนะฮะถึง7ครั้งด้วยกันฮะ แม้กระนั้นเนี่ยใช้เวลา5เดือน ในการที่จะปราบหมู่บ้านบางระจันซึ่งมี คน มี กองกำลังชาวบ้านแค่400นายนะฮะ ก็เป็นวิธีการรบแบบกองโจรนะที่ดูจากประวัติศาสตร์มานะดูไม่ว่าจะเป็นในหนังเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นการลอบสังหารบ้าง แล้วก็วิ่งเข้าป่าเลย นี่คือบรรยากาศ ของตลาดย้อนยุคของบ้านบางระจันนะฮะซึ่งวันนี้เป็นที่เสียดายมากๆเพราะว่า ร้านค้าส่วนใหญ่เขาปิดนะฮะน่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์น่าจะคนเยอะน่าจะมีแม่ค้าเยอะกว่านี้เนาะ แต่จริงๆวันนี้ก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะแต่ หรือเรามาช้าก็ไม่รู้นะว่ามันบ่าย 3แล้วนะครับ ก็ร้านค้าส่วนใหญ่ก็ปิดหมดเลย <laughs> ซึ่งเราก็อาจจะมาช้านั่นแหละเพราะตอนเช้าน่าจะมีคนเยอะอยู่ ถ้าคำที่เราบนไว้สำเร็จนะฮะเราจะต้องกลับมาที่นี่นะฮะนี่คือบ่อน้ำที่เราจะต้องหาบ ไปเทที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะเท่าที่เราบนไว้นะฮะซึ่งผมก็บนไว้ ประมาณหนึ่งนะก็ขอให้สำเร็จอย่างที่ ผมคิดไว้ก็แล้วกันผมจะได้กลับมาที่นี่อีกครั้งนะฮะ อันนี้คือหัวหน้าเผ่า สวัสดี สวัสดี สวัสดียัง เนี่ย อะไรเหลือมนุษย์อะไรเหลือมนุษย์ ได้มา2 อันนะฮะขอพี่เข้ามา นี่เนี่ยรอแล้ว ไปนิดนึงก่อน อ่ะ อันนี้ เฮ้ย กึ๊บไม่เข้าอ่ะ
ไม้หนักเหรอ อ่าไหนอะมันกินไปแล้วเนี่ย ไม่กิน
เอ้าอะไรของมึงเนี่ย เขี่ยให้เอ้า และด้านหลังผมก็คืออนุสาวรีย์วีรชนผู้กล้าแห่งหมู่บ้านบางระจันนะฮะเคยเห็นตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเลยก็คือตอนเคารพธงชาติ คุณคุ้นไหมทุกคน เราก็จะเห็นภาพนี้นะฮะ ก็คือเป็น วีรบุรุษแห่งหมู่บ้านบางระจันนะฮะในวิดีโอของการเคารพธงชาติทุกวันของเราเนาะ ซึ่งวันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาสักการะ แล้วก็ได้มาวางพวงมาลัยนะฮะแก่ดวงวิญญาณของวีรชนผู้กล้า ครับผมนะเดี๋ยวไปไหว้กันเลยดีกว่าไป สำหรับวันนี้นะครับ EP นี้ก็พิเศษมากๆเลยนะครับผมก็ได้มาสักการะตั้งแต่หลวงพ่อใหญ่วัดพิกุลทองนะฮะแต่เสียดายนะฮะคนเยอะผมก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปในสถานที่ที่เป็นคนเยอะมาก แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์เลยของวันนี้นะฮะก็คือด้านหลังผมนะฮะซึ่งเป็นอนุสาวรีย์วีรชนชาวบ้านบางระจันนะฮะเคยเห็นตั้งแต่เด็กเลย ก็ดีใจมาก ซึ่งวันนี้ผมได้มาสักการะในสถานที่จริงๆนะฮะสวยงามจริงๆนะฮะสวยงามมากๆนะแล้วก็มีตลาดวิถีชาวบ้านเนาะตามที่ได้รับข้อมูลมานั้นเขาบอกว่าที่นี่นะ ตลาดก็เวลาค้าขายเขาจะใช้คำ ในสมัยโบราณเนาะอย่างอเจ้าขอรับเจ้าข้าอะไรอย่างเงี้ยนะน่ารักมากครับแต่ว่าเสียดายมากๆผมไม่ได้เห็นเพราะว่าร้านค้าส่วนใหญ่จะปิดนะฮะวันนี้เพราะว่าอาจจะเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จริงแต่ว่าน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยน่าจะเป็นคนเยอะเนาะน่าจะคนน่าจะเยอะกว่านี้เสียดายมากๆสำหรับ EP นี้นะครับ การมาเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะที่สถานที่โพเก้าต้นนะฮะเป็นหมู่บ้านบางระจันก็ดีใจมากนะฮะที่ได้มานะครับก่อนจากกันวันนี้นะขอแรงทุกคนนะฮะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมพี่แจ็คนะฮะจากช่อง A Life of Travel ก็วันนี้มีความยินดีมากนะฮะที่ทุกคนเข้ามาสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย
Just run away with me.